สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่สมาชิกเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นคลิปแรกของปี 2565 ด้วยคลิปรีวิว Paine นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มรีวิว Paine กันดีกว่านะครับ สำหรับ Paine นะครับก็เป็นแม่สาวดาบใหญ่นะฮะก็เรียกได้ว่า หลังจาก ตัวนางเนี่ยได้อาวุธ LD นะครับทำให้ความสามารถของนางเนี่ย เรียกว่า เล่นได้หลากหลายขึ้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจะ จัดตำแหน่งนางยังไงนะครับแล้วก็จัดทีมยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูความสามารถของนางกันก่อนนะฮะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเริ่มจาก เกราะลูฟิเนียนะครับ สำหรับเกราะลูฟิเนียเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับความสามารถของเกราะนี้เนี่ย จะลดนะครับให้กับ monster ทุกตัวนะครับ1เลยนะครับลดค่า Int Brave แล้วก็อย่างที่2นะครับลดค่า Max Brave อย่างที่3ลดค่า Attack นะครับ 10% แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับลดค่าพลังป้องกัน 20% นะครับ แล้วก็เกราะของนางเนี่ยจะเป็น เกราะสาย sup นะครับนี่นะฮะ ถ้าเกิดทำเกราะฟ้าเนี่ย หรือว่าแค่ยัดหนังสือนะครับ ก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ย เพิ่ม Brave Damage 6% อันบนนี้นะครับแล้วก็อันล่างเนี่ยเป็นการเพิ่ม HP Damage 2% นะครับ รวมทั้งของตัวเองแล้วก็ของให้เพื่อนด้วยนะครับ 2% ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้อวยจริงๆเนี่ยสำหรับเกราะฟ้าผมก็คงไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าเพนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยได้ ใช้ลงทีมหลักอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้คิดจะเอาลงจริงๆก็ใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็พอนะครับ ต่อมาก็จะเป็น type การโจมตีนะครับก็สำหรับเพนเนี่ยจะโจมตีเป็น damage กายภาพนะครับระยะใกล้ ยกเว้น skill 2นะครับที่เป็น damage กายภาพระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้น summon อสูรที่สำคัญก็จะเป็นโอดินนะครับที่เพิ่ม Brave Damage 10% ให้กับการโจมตีกายภาพนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงที่ AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็ผมแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ เพราะว่า Boost เนี่ยมันได้ทั้งค่า Int Brave Max Brave ค่า Attack แล้วก็ค่า Def นะครับค่าพลังป้องกันนะครับ ซึ่ง buff นี้เนี่ย buff D-Dog เนี่ยอยู่ตลอดทั้งเกมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost แต่ว่าถ้าเกิดใครจะใส่ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มดู command ต่างๆของเพนนะครับ เรามาดูที่ Special Buff ของเพนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Special Buff เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราใส่ Passive ของ Skill LD นะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถของ Special Buff กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยที่อย่างแรกนะครับเป็นความสามารถที่ให้กับตัวเพนเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่ม Critical Rate นะครับ 100%และอย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า HP Damage 5%ต่อ1 debuff นะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 40%นะครับ ทีนี้ สำหรับ Special Buff เนี่ยมีทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเป็นฝั่ง debuff ฝั่งขวาเป็นฝั่ง buff นะครับ เรามาดูเงื่อนไขกันนะครับว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ความสามารถอะไรนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากฝั่ง debuff ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับฝั่ง debuff เนี่ย stack จะบวก1นะครับ เมื่อเราแปะ debuff ได้ 2 ช่องนะครับ โดยนับรวม monster ในสนามทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับ ถ้าเกิดเราแปะ debuff เต็มที่ stack 5 แล้วนะครับ จะเพิ่ม HP damage 25%นะครับสำหรับ stack 5 และเพิ่ม HP damage 50%ที่ stack 10 นะครับ อย่างที่ 2 นะครับ ลด Brave Damage 25%ที่ stack 5 นะครับ แล้วก็ลด Brave Damage 50%ที่ stack 10 นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับ ลดการเด้ง Brave ของ monster นะครับ 25%ที่ stack 5 นะครับ แล้วก็ลดการเด้ง Brave ของ monster 50%ที่ stack 10 นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของฝั่ง debuff นะครับ ทีนี้เราก็มาดูถึงฝั่ง buff กันบ้างนะครับสำหรับฝั่ง buff เนี่ย stack จะบวก1นะครับ เมื่อเรา buff บนหัว 2 ช่องนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็คล้ายๆกับฝั่ง debuff นะฮะ แล้วก็ ความสามารถของฝั่ง buff นะครับ เพิ่ม Brave Damage 30%นะครับที่ stack 5 และเพิ่ม Brave Damage 60%ที่ stack 10 นะครับ อันที่ 2 นะครับ เพิ่มการเด้ง Brave 20%ที่ stack 5 นะครับ แล้วก็เพิ่มการเด้ง Brave 40%ที่ stack 10 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20%ที่ stack 5 นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20%ที่ stack 10 นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ Special Buff ของเพนนะครับ แล้วเราก็มาดูความสามารถของ debuff ประจำตัวของเพนกันนะครับ ก็คือdebuff S อันนี้นะครับ สำหรับ debuff S อันนี้นะครับ มีความสามารถทั้งหมด 5 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ลดค่า Attack 20%นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ลดค่าพลังป้องกัน 20%อย่างที่3นะครับ ลดค่า Max Brave 20%และอย่างที่4นะครับ ลดค่า Int Brave 20%และอย่างสุดท้ายนะครับ ลดค่า Speed 10%นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถคร่าวๆของ Special Buff นะครับ แล้วก็ Debuff S นะครับ สำหรับอันแรกนะครับ Command ตี Brave นะครับ ที่เป็น Triple Cut นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ออกไปตี Brave damage 6 hit ดื้อๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เราก็มาดู Command ตีเลือดนะครับสำหรับ Command ตีเลือดเนี่ยก็จะตี Brave ทั้งหมด 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องเลมเนี่ย เรียกเพนขึ้นมานะครับ แล้วก็ดู buff ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า พอขึ้น 2 ช่องแล้วก็เพนอีก 2 ช่องก็จะเป็น 2 stack นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ skill 1นะครับ สำหรับ skill 1นะครับ ถ้าเราโจมตี monster ที่มี debuff S นะครับอยู่บนหัวนะครับ จะทำให้ skill 1โจมตีแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะ ทำการตี Brave ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ ตีเลือดเป้าหมายนะครับ โดยที่จะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน HP damage 100% นะครับ แล้วก็เป้าหมายข้างโดน 20% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะแปะ debuff S ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวเพนเองเนี่ยจะได้รับ buff D-Dog ขั้น 2 6 turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff ประจำตัวของเพนกันนะครับ คือ buff D-Dog อันนี้นะครับ สำหรับ buff D-Dog อันนี้นะครับ ก็จะอย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ 70% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 70% อย่างที่3นะครับ เพิ่มค่า Int Brave 30% และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่าพลังป้องกัน 30% นะครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ skill 2นะครับสำหรับ skill 2เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราเจอ monster 1ตัว แล้วก็อย่างที่2นะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี debuff S อยู่บนหัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรูปแบบการโจมตีนะครับ การโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด 3 ฮิตแล้วก็ตีเลือดนะครับ โดยที่การตีเลือดเนี่ยจะเป็นการตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% เป้าหมายหลักที่เราเลือกเนี่ยจะโดน HP damage 100% นะครับ แล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน 20%หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวเพนจะได้รับ buff D ขั้น 2 6 turn นะครับ เดี๋ยวผมเร่งเกรด EX สักนิดหนึ่งนะฮะ เกรด EX ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับเราก็มาดู skill EX ในเวอร์ชันบวกนะครับ สำหรับ skill EX เวอร์ชันบวกนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะโจมตีแรงขึ้นเมื่อเจอ monster 1ตัวนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับ เมื่อโจมตี monster ที่มี debuff S อยู่บนหัวก็โจมตีแรงขึ้นเช่นกันนะครับเรียกว่าเพิ่มการโจมตี2ต่อเลยนะครับ สำหรับรูปแบบการโจมตีนะครับก็จะตี Brave หมู่ทั้งหมด4ฮิตแล้วก็ตีเลือดนะครับโดยที่จะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับตัวเพนจะได้รับ buff W 8 turn นะครับแล้วก็ เพิ่ม skill 1 ครั้งนะครับถ้าเกิด skill 1เนี่ยเราไม่ได้กดใช้เลยเนี่ยมันจะไม่สูงสุดไปกว่านั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ skill 1มี6ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะโจมตีให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู skill เพนกันนะครับ นี่นะครับก็เพิ่ม1เป็น7ครั้งนะครับอันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถของ buff skill EX นะครับสำหรับ buff skill EX นะครับ buff W เนี่ยจะมีทั้งหมด2ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนสำหรับการเพิ่มค่าต่างๆให้กับเพนนะครับ ต้องบอกว่าเพิ่มให้กับปาร์ตี้นะครับผมพูดผิดนะครับ buff W ที่เพิ่มค่าให้กับปาร์ตี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเพิ่มค่า Attack 45% อย่างที่2เพิ่มค่า Max Brave 45% อย่างที่3เพิ่มค่า Int Brave 40% อย่างที่4เพิ่มค่าพลังป้องกัน 40% และอย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า speed 10% นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ debuff นะครับ ซึ่ง ตัว buff W เนี่ย ก็มีความสามารถในการ ลดค่าให้กับ monster ด้วยนะครับโดยที่จะมาในเป็น ทั้งหมด 5 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับลดค่า Attack นะครับ 20% อย่างที่2นะครับลดค่า Max Brave 20% และอย่างที่3นะครับลดค่าพลังป้องกัน 20% อย่างที่4นะครับลดค่า Int Brave 20% และอย่างสุดท้ายนะครับลดค่า Speed 20% นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff จาก skill EX นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถของสกิล 65 นะครับสำหรับสกิล 65 เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% นะครับ แล้วก็ อย่างที่ 2 นะครับ เพิ่ม Brave Damage 40%นะครับ เมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff S อยู่บนหัวนะครับ ก็ยังไงก็มี debuff S อยู่บนหัวมอนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เพิ่ม Brave Damage แน่นอน 40%นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสกิลสุดท้ายนะครับ ก็คือสกิล LD นะครับสำหรับสกิล LD เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นเมื่อ monster มี debuff S อยู่บนหัวนะครับ แล้วก็ สกิล LD เนี่ย มีความสามารถอย่างอื่นนอกจากการโจมตีด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะล้าง debuff ให้กับทุกคนก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ล้าง buff monster ในสนามทุกตัวนะครับ เรียกว่าความสามารถนี้เนี่ยเหมือนกับสกิล EX ของซิดเลนเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรูปแบบการโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave ทั้งหมด 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ โดยทำการโจมตีทั้งหมด 3 ครั้ง สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150%นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน HP damage 100%และเป้าหมายข้างจะโดน HP damage 80% 2 ครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับ buff D ขั้น 3 6 turn นะครับ ก็คือ buff ประจำตัวของเขานั่นเองนะครับ เราก็มาดู Core Ability ของเพนกันก่อนนะครับ สำหรับ Core Ability ของเพนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสกิล1อันนี้นะครับ ก็จะออกมาโจมตีนะครับ แล้วก็แปะ debuff S ให้กับ monster ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ส่วนคนเรียกก็ไม่มีเอฟเฟกอะไรนะครับ ยกเว้นสกิล LD นะครับ ที่คนเรียกมีเอฟเฟกนะครับ สำหรับสกิล LD เนี่ย คนเรียกนะครับ ก็จะได้รับนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เพิ่ม Critical Rate นะครับ 100% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่ม Brave Damage 30% นะครับ เมื่อโจมตี monster ที่มี Debuff S บนหัวนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ มีความสามารถ Brave Steel นะครับ 30% เมื่อโจมตี monster ที่มี Debuff S บนหัวนะครับ เรียกได้ว่าสกิล1เนี่ย Debuff S 5 turn นะครับ แล้วก็สกิล LD Debuff S อีก 5 turn นะครับ ถ้าเกิดใช้งานดีๆเนี่ยก็อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับ Debuff S ของ เพนนะครับ เราก็มาอยู่ในส่วนสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเพนเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเพนเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องจำให้ได้ว่าเพนนะครับยืนตำแหน่งไหนแล้วได้ค่าอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ ค่าความสามารถต่างๆ ด้านใดด้านหนึ่งให้สุดเนี่ยก็ต้องยืนฝั่งซ้ายสุดหรือขวาสุดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นสายกลางสาย balance เนี่ย ก็ยืนตรงกลางแล้วดูว่า ตัวละครที่อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของเพลนเนี่ย เป็นตัวละครแบบประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็น จุดสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัว debuff มาอยู่ฝั่งขวา เราเอาตัว buff ไปอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย มันก็จะทำให้การเพิ่ม stack เนี่ยเป็นไปได้ช้านะครับ แล้วก็อาจจะได้ผลไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เน้นจริงๆเลยก็คือเรื่องความสามารถตำแหน่งในการยืนนะครับ ว่ายืนตำแหน่งไหนเราได้อะไรบ้าง ส่วนการกด skill เนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากมายเลยนะครับ นอกจาก skill 1นะครับที่เราสามารถกดสแปมได้เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเติม skill 1จาก skill EX ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน skill LD เนี่ย เริ่มเกมมาก็ผมคงแนะนำให้กด skill LD เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด skill 1 skill 2ไปก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไง skill LD ไม่มี buff พิเศษสำหรับ skill LD อยู่แล้วนะครับ เป็นใช้ buff เดียวกันกับ skill 1นะฮะ ก็ตรงเรื่อง buff อันนี้เนี่ยก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ตำแหน่งยืนเนี่ยก็ คอยดูนะครับว่าถ้าเกิดด่านไหนที่บอสเนี่ยเด้ง Brave แรงๆหรือว่าตีแรงๆเนี่ยเราก็ยืนให้ถูกตำแหน่งเอานะครับว่า เราจะลดการโจมตีของบอสอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ยืนตำแหน่งนั้นไปนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเบื้องต้นของเพนเนี่ยผมก็น่าจะอธิบายยากนิดนึงนะครับเพราะว่า สไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกได้ก็จะเป็นเรื่อง การจำความสามารถของ Special Buff ในตำแหน่งไหนซะมากกว่านะครับ ผมก็หวังว่า วิธีการเล่นเบื้องต้นของเพนเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆไม่งงนะครับหรือไม่ก็งงให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว Paine LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ